ตอนนี้17องศา นานๆประเทศไทยจะมี17องศาสักทีนะ เห็นว่าหนาวข้ามปีนะปีนี้นะ แล้วก็ ไวรัสเริ่มระบาดแล้วนะโนโรไวรัส เห็นมีข่าวเมื่อวาน นะ เด็กติดเชื้อไวรัสคนแก่ติดเชื้อไวรัสกัน นะ เห็นโยมเอาแอลกอฮอล์มาถวาย เป็น10ลังเลยตอนนี้นะ แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนี่ใช้อะไรไม่ได้เลย นะเพราะว่าเป็นไวรัสชนิดที่ไม่มีเปลือกหุ้ม มัน ป้องกันได้อย่างเดียวก็คือล้างมือ ด้วยสบู่อย่างน้อย20วินาทีนะ เพราะว่า มันจะแพร่เชื้อทางอาเจียน แล้วก็อุจจาระนะ มันลูกหลานใครเป็น ติดเชื้อไวรัสตัวนี้มานะ ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวอะไรให้เนี่ยเช็ดอ้วกให้อย่างเงี้ยนะ ต้องล้างมือให้สะอาดไม่งั้นก็ เดี๋ยวจะไปติดกับเด็กคนอื่นจะติดกับผู้สูงอายุได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็จะ หนักนะทั้งถ่ายทั้งอ้วก เด็กก็จะหนักหน่อย ถ้าคนที่ร่างกายแข็งแรงอยู่ก็ไม่เป็นไรนะ พออากาศเปลี่ยนฝุ่นเยอะไอกันก็แก๊กก็แก๊กนะผู้สูงอายุ เมื่อวานท่านผู้ชาญก็บ่นให้ฟัง เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไร เวลาป่วยแล้วมันหายยาก มันไม่รู้เป็นไรอะไรหรอกมันแก่ 50 กว่าแล้ว มันแก่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ไอทีก็ไอกันอยู่เป็นเดือนนะ เป็นอย่างนั้น แต่มาไปผ่าไปทำ ที่หลังมาใช่ไหมล่ะทำ หมอนรองกระดูกทับเส้น ปลิ้นออกมาทับเส้น เป็นปีนะกว่าจะหายปวดขนาดไปทำมาแล้วนะ ก็ต้องนั่งระวังเผลอหน่อยปวดก็ชา เมื่อยหลังกว่าจะหายเมื่อยได้เป็นปีอ่ะ นะ กว่ามันจะเข้าที่เข้าทางได้กว่ามันจะฟื้นตัวนะ นี่ไปทำคอมา กระดูกงอกออกมาทับเส้นประสาท หมดไปอีกหลายแสน โชคดีทำประกันไว้ นะ ปรากฏว่า ไปจีนกลับมา ปวดชาไปหมดนะที่ไหล่ ทั้งที่ไม่ได้ไปแบกอะไรหนักเลยนะสะพายย่ามน้อยๆนะ ใส่น้ำไปฉันเวลาเดินทางนี่นะ ปวดชาไปเดินป่ากลับมาหนักกว่าเดิมอีกทีนี้ นะ กว่ามันจะหายก็คงอีกเป็นปีเหมือนกันดูท่าแล้ว กว่าจะเข้าที่เข้าทางได้ นะ นอนมากก็ไม่ได้ ทำงานมากก็ไม่ได้ยกของหนักก็ไม่ได้ นั่งพิมพ์แก้งาน หน้าจอคอมพิวเตอร์ นั่งอยู่ไม่นานต้องรีบลุกแล้วไม่ไหวปวด นะ ชาไปที่ไหล่ด้านขวา ดูท่าจะหมด เวลาที่จะต้องทำอะไรแล้วตอนนี้นะ รอวันตายอย่างเดียว <laughs> นะ นั้นก็ save ตัวเองนะเดี๋ยวผู้สูงอายุแล้วนะมีสติให้มาก นะมันป่วยก็อย่าไปทุกข์กับมันแค่นั้นแหละ นะ เราจะได้ยินอยู่คำหนึ่งนะอโรคยาปรมาลาภา นะ บริษัทที่มันชอบ ที่เขาขายเกี่ยวกับเรื่องของยารักษาโรคอะไรก็จะไปใช้กัน อโรคยาปรมาลาภา เอาไปใช้ก็ไปใช้ผิดๆด้วยนะ ผิดทั้งภาษาด้วยผิดทั้งเนื้อหาด้วยนะ ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะนั่นเถอะ นะของถูกที่ถูกก็คืออโรคยะปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แล้วก็ไม่ใช่โรคทางกายนะอันนี้คือสภาพของจิตที่เป็นกุศลนะ คนอันนี้หมายถึงโรคทางใจของเขาไอ้คำว่าโรคเนี่ยแปลว่าเสียดแทง นะโรคะเนี่ยนะแปลว่าเสียดแทง อีกศัพท์หนึ่งที่ท่านใช้กันในอาการป่วยคืออาพาธ อาพาธะเนี่ยอาพาธนะส่วนมากจะใช้กับพระนะพระสงฆ์อาพาธ นะไอ้นั่นนะป่วย แต่ถ้าโรคะเนี่ยแปลว่าเสียดแทง นะไม่ใช่ปวดหัวปวดท้องนะแต่ว่าเสียดแทงใจนะมีโรคเสียดแทงใจอยู่ไหมตอนนี้นะ ต้องไปดูตัวเองเพราะไอ้โรคทางกายนี่ยังไงมันก็เป็น นะคนที่ไม่มีโรคเลยคือพระอรหันต์แค่นั้นนะ ในความหมายนี้นะอโรคยะปรมาลาภา นะแล้วก็เป็นอาการอย่างหนึ่งของสภาพจิตที่เป็นกุศล นะ กุศลเป็นยังไงหนึ่งอโรคยะ สองอนวัชชะ สามสุขวิปากะสี่โกศละ นะ มีลักษณะอยู่สี่อย่างนี้นะที่เป็นกุศลนะ โกศลแปลว่าฉลาดนะสุขวิปากะคือมีผลเป็นความสุข อนวัชชะคือไม่มีโทษ นะ เป็นอย่างนี้ไหม เพราะฉะนั้นก็ลองไปสำรวจดูตัวเองในสภาพจิตของแต่ละวันของเรานะไม่ใช่เราทำบุญตักบาตรอยู่แล้ว ทำบุญนั้นมีอะไรเสียดแทงใจเราอยู่ไหมล่ะทำแล้วก็ยังหวงอยู่ยังห่วงอยู่ คาดหวังก็จะผลแห่งบุญจะส่งผลเมื่อไร ฉันอุตส่าห์ทำบุญทุกวันเมื่อไรฉันจะหายป่วยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ยังไงมันก็ป่วยแก่แล้ว นะป่วยทางกายเนี่ยนะแต่อย่าให้มันป่วยทางใจแค่นั้นแหละ อย่าให้ความเหงาความเศร้าความทุกข์ความท้ออะไรมันมาเบียดเบียนใจเราอย่างเงี้ยนะ ถ้าไม่มีอะไรเบียดเบียนใจอย่างนี้ก็แปลว่า นะ เราไม่มีโรคทางใจ ในโรคทางกายนี่ห้ามไม่ได้หรอกนะ ต่อให้ไม่มีเชื้อไวรัสอะไรโผล่มามันก็ป่วยของมันอยู่ดี ไอ้นุ่นเสื่อมไอ้นี่เสื่อมธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น นะ แล้วก็ปวดเข่าแล้วก็ปวดหลังปวดเอวอะไรไปตามเรื่องแก่แล้วนะ แล้วก็บ้านหมุนมึนหัวอะไรก็ไม่รู้ นะ สารพัดมันจะเป็น นะเวลาอากาศหนาวอย่างนี้เป็นไงพออายุมากขึ้น ก็หนาวมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาทีนี้ ไอ้คนหนุ่มๆก็ยังไม่ค่อยจะหนาวกันเลยเราหนาวแล้วแก่ นะ ระบบเผาผลาญในร่างกายนี่มันน้อยลงนะทำงานได้ยากขึ้นอย่างเงี้ยนะ อันนี้เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น นะเวลาร้อนก็ร้อนมากกว่าชาวบ้านก็เวลาหนาวก็หนาวมากกว่าชาวบ้านเขา นะ ผิวพรรณแห้งไปหมดเนี่ยนะนี่ เดี๋ยวเหนอะหนะตัวไปอาบน้ำอาบเสร็จก็ต้องหา น้ำมันเหนียวเหนียวมาทาไม่งั้นมันจะแห้งเกินคัน นะเหนียวอยู่เหมือนเดิมมันเป็นธรรมดานะ คนไทยก็ติดนิสัยอาบน้ำไม่อาบก็ไม่ได้นะหนาวขนาดไหนกูก็อาบ นะ อันนี้มันเป็นธรรมดาอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับความจริงว่าไอ้โรคทางกายนี่ยังไงก็เป็น แต่อย่าปล่อยให้โรคทางใจมันมาเสียดแทงใจเราแค่นั้นเอง นี่นั่นอย่างแรกสองอนวัชชะไม่มีโทษนะถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำเป็นกุศลไหมคำว่ากุศลไม่ได้แปลว่าต้องไปตักบาตร ต้องไปถวายสังฆทานอะไรที่ไหนนะสภาพจิตที่เป็นกุศลเนี่ยเป็นอย่างนั้นมันไม่มีโทษ นะ ไม่มีอะไรค้างคาใจอะไรเงี้ยนะ ไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกอะไรเงี้ยนะถ้าสภาพจิตที่เป็นกุศลนะ อย่างที่สามคือมีความสุขเป็นผลนะถ้าจิตเป็นกุศล มันสุขลึกๆอยู่ในใจนะเห็นบ้างไหม ตื่นมาก็สุขแล้วเดี๋ยวเดินลุกไปเข้าห้องน้ำรู้สึกตัวอย่างเงี้ยนะ มันจะปวดมันจะเมื่อยอะไรก็ดูมันอยู่แล้วก็รู้สึกเป็นสุขอยู่ข้างในอย่างเงี้ยนะมันป่วยก็สุขอยู่ข้างในเป็นหรือเปล่า นะเมื่อวานก่อนโยมส่งอารมณ์นะ ต้องไปผ่าตัดจะต้อง ไปหลายๆอย่างนะ แต่รู้สึกว่า ในตอนที่หมอนัดจะผ่าตัดนี่ตัวเองกลับรู้สึกเบาสบายรู้สึกเป็นสุข จิตมีความสุขเหมือนกัน ปลอดโปร่งโล่งเบาเหมือนคนไม่เคยป่วยเนี่ยนี่เขาไม่ป่วยทางใจทางกายก็ป่วยอยู่นั่นแหละ นะแต่ว่าใจมันไม่ป่วยแค่นั้นเอง นะ มันต้องมีความสุขเป็นผลอยู่อย่างนี้ นะ แล้วก็จนสุดท้ายคือจิตมันฉลาดเนี่ยโกศล หรือกุศลเนี่ยแปลว่าฉลาด นะ จิตฉลาด ไม่ไป เก็บอะไรมาให้มันค้างคาใจอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องก็ทิ้งมันไปมั่ง นะฮะ อะไรที่ทำให้จิตเศร้าหมองก็โยนมันทิ้งไปมั่งอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องอาศัยการฝึกจิตนะ เพราะว่าบางคนจะมีนิสัยชอบเก็บนะชอบใจดีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้แต่ถ้าได้โกรธขึ้นมานี่เกลียดมันทั้งชาติอย่างเงี้ยนะ อาฆาตแค้นพยาบาทจำฝังใจแค้นฝังหุ่นอะไรเงี้ย เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่า จิตไม่ฉลาดแล้วต้อง รู้จักสละออก นะรู้จักตัดออกไปแล้วนะลูกหลานจะเป็นยังไง ญาติพี่น้องมันยืมตังค์ไม่ยอมคืนอะไรเงี้ยนะ เพื่อนข้างบ้านมัน มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรต้องรู้จักอภัยเป็นละ วางใจให้ถูกแล้วไม่โกรธแค้น ไม่เครียดแค้นโกรธเคืองใครอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราปรับใจอยู่ อย่างเงี้ยบ่อยๆรู้ทันใจตัวเองบ่อยๆ รักษาใจตัวเองให้เป็นกุศลอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะ กุศลนี่มันจะส่งให้เราถึงมรรคผลนิพพานนะไม่ใช่แค่ทำบุญ บุญนั่นแปลว่าขัดเกลา นะขัดเกลาจิตเราให้สะอาด นะ มันทำบุญแล้วก็มีความสุขเนี่ยนะบุญเป็นชื่อของความสุขเนี่ยนะ แต่สุขอย่างนั้นมันก็จะสุขชั่วคราวนะ สุขก็ชั่วคราวทุกข์ก็ชั่วคราวนั่นแหละ บุญก็พาให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ไม่จบนะอาจจะเกิดในภพภูมิที่ดีหน่อย นะแล้วส่วนมากแล้วก็ปรารถนาการเกิดเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยนะ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ แล้วเป็นยังไงดูสิเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยทุกข์จะตาย นะ แล้วสวรรค์ทุกข์ไหมมันก็ทุกข์เหมือนเรานี่แหละ นะเพราะว่าอะไรเพราะมันตกอยู่ใต้กฎไตรลักษณ์เหมือนกันนี่แหละนะต่อให้ มีกายทิพย์ก็ตามเถอะนะ ยิ่งเพลิดเพลินหลงติดอยู่ใน กามสุขทั้งหลายนะ ยิ่งหนักไปกว่าเราซะอีกบางทีนะหรือไม่ก็เพลิดเพลินอยู่ใน ฌานสุขทั้งหลายอย่างเงี้ยอันนี้ก็ยิ่งหลงยาวไปอีกกี่ภพกี่ภพกี่ชาติก็ไม่รู้อย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นพวกเทพทั้งหลายเนี่ยนะ แต่ในธรรมจักรวัฒนสูตรใช้คำว่าพรหมกายิกา นะ เกิดได้เป็นสหายของพรหมเป็นหมู่ของพรหม หรือเป็นสหายของเทวดาชั้นโน้นชั้นนี้เนี่ยก็ใช้คำว่าสหายนะ ไม่ได้เกิดเป็นลูกใครนะไม่ใช่เกิดเป็นลูกเทวดานู่นนี่นั่น เพราะอะไรเพราะว่าพวกนี้เป็นโอปปาติกสัตว์นะเกิดผุดขึ้นโตทันทีซึ่งทางวิทยาศาสตร์ยังพิสูจน์ไม่ได้เรื่องพวกนี้ นะแต่ในพุทธศาสนากล่าวเอาไว้อย่างนั้น นะเกิดเหมือนผุดขึ้นโตทีเหมือนคนอายุ 17-18 เวลาตายก็ไม่มีซากศพเหลือเพราะพวกนี้เป็นกายทิพย์อย่างนี้แหละ นะเพราะฉะนั้นไม่ป่วย อาการป่วยอย่างมากก็เหงื่อไหลแค่นั้นแหละนั่นแปลว่าใกล้จะหมดอายุขัยแล้ว นะ เวลามีโทสะแรงๆเวลามีราคะแรงๆเนี่ยจะเกิดอาการป่วย นะไปดูในบางเรื่องเนี่ยบอกว่าเทวดาบางองค์นี่หมกมุ่นอยู่ในกามคุณมากเกินไป นะก็น่าจะหมกมุ่นนะเทวดาองค์นึงนางฟ้า500นะ หมกมุ่นในกามคุณจนเกินเหตุจนอายุสั้นเหมือนกันเถอะตายเร็ว นะราคะมากเกินไปโทสะมากเกินไป นะ ถ้าเป็นมนุษย์ก็พวกที่ได้ฌานก็ฌานเสื่อม เวลาราคะโทสะเกิดแรงๆฌานเสื่อมที่เคยได้ฌานถ้าเป็นเทวดาก็ตายเร็วอย่างนี้ นะก็ทุกข์เหมือนกับเรานี่แหละนะหรือต่อให้เกิดเป็นพรหมก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อันนี้บุญมันก็ส่งผลไปประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นกุศลล่ะ นะถ้าจิตมันไม่มีอะไรเสียดแทงจิตมันฉลาดจิตมันไม่มีโทษมีความสุขเป็นผลอยู่อย่างเงี้ยนะมันอิ่มเอิบอยู่ภายในอย่างเงี้ยนะ มันจะทำให้จิตเป็นอิสระขึ้นมาเนี่ยทำบุญแล้วต้องจิตเป็นอิสระนะสังเกตดูนะ แต่กุศลจริงๆเนี่ยนะ จิตเป็นอิสระเบาสบายไม่ยึดไม่ถือไม่แบกไม่หามอะไรไว้อย่างเงี้ย อันกุศลนี่เราทำได้ทั้งวี่ทั้งวันเลยขออย่างเดียวคือมีสติสัมปชัญญะอยู่แค่นั้นแหละ นะ ดูตัวเองอย่าปล่อยให้อกุศลครอบงำใจแล้วคิดถึงคนโน้นก็เป็นห่วงคนนี้อะไรอยู่ นะซึ่งบางทีได้ยินแล้วก็ เหนื่อยใจกับโยมบางที นะ โดยเฉพาะโยมที่มารักษาศีลอุโบสถอุตส่าห์มาปฏิบัติกันอยู่ทั้งปีนะ มากันทุกวันพระพอสามีตายอะไรโอ้ยเศร้าโศกเสียใจ คิดถึงเขาเคยทำโน่นทำนี่ให้ แล้วไงอ่ะ ยังไงมันก็รู้อยู่แล้ววันหนึ่งก็ต้องตายจากกันไม่ใช่ไม่รู้นะ คิดถึงไงคิดถึงได้แต่อย่าปล่อยให้จมอยู่กับอารมณ์พวกนั้นมันห้ามไม่ได้หรอกที่จะไม่ให้คิดถึงเนี่ยนะ บางเศร้าโศกนะเศร้าโศกได้แต่รู้ให้ทัน รู้ให้ทันความเศร้าโศกนั้นอย่าปล่อยให้มันจมอยู่ นะถ้ารู้ทันบ่อยๆเข้ามันก็จะเป็นเพียงความรู้สึกที่ดีต่อกันไม่ใช่เป็นเหตุให้เกิดจิตเศร้าหมองอย่างนี้นะคิดถึงแล้วเกิดกุศลอย่างนี้นะอ๋อเคยทำบุญที่นู่นที่นี่ด้วยกันเคยไปทำอะไรดีๆด้วยกันโอเค แต่ไม่ใช่ว่านึกถึงที่อะไรก็เศร้าโศกเสียใจอย่างนี้ไม่ได้เรื่องอะไร แปลว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่นะ เรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นต้องระวังใจตัวเอง นะเพราะฉะนั้นมันสังเกตใจตัวเองเนี่ยบ่อยๆ ใจเป็นกุศลอยู่ไหมฉลาดไหมใจเนี่ย นะไม่ใช่ว่าทำบุญอะไรสักอย่างก็โอ้อยากให้คนเห็นอยากให้คนรู้ว่าฉันนี่ทำความดีอย่างเงี้ยนะนั่นไม่ใช่กุศลนะ นะ เป็นบุญไหมก็ไม่เป็นด้วยต่างหากนะ ยิ่งทำก็ยิ่งกลายเป็นว่าถูกโลภะครอบงำใจอยู่นะ บางคนทำบุญก็ไม่ได้บุญก็เพราะเหตุอย่างเงี้ยนะ ทำกุศลก็ไม่ได้กุศลนะ นะ มันบุญหรือกุศลเหล่านี้นะเป็นเหตุให้จิตเราปลอดโปร่งโล่งเบา สะอาดมากขึ้นฉลาดมากขึ้น นะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะเพราะพออายุมากขึ้นแล้วเนี่ย นะต้องฉลาดในเรื่องของการปรับจิตปรับใจตัวเองแบบนี้นะไอ้โรคทางกายนี่เบียดเบียนแน่นอนนะยังไงก็เสื่อม นะแต่ต้องทุกข์น้อยลงเพราะอะไรเพราะรู้อยู่แล้ว เข้าใจมันอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่ามันต้องป่วยรู้อยู่แล้วมันต้องตายรู้อยู่แล้ววันหนึ่งจะต้องพลัดพราก นะรู้อยู่แล้วว่าร่างกายต้องเสื่อมไปทุกขณะเนี่ย นะต้องเป็นอย่างนั้นนะ นะถ้าไม่รู้เลยไม่รู้อะไรเลยหรือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะรู้ทันเท่าทันตัวเองเนี่ยเราจะทุกข์สาหัสสากรรจ์ เวลาเจอภาวะพวกนี้ขึ้นมานะ การที่เรามารักษาศีลอุโบสถกันก็ตาม มาปฏิบัติธรรมอะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นเรื่องของการเตรียมใจเป็นเรื่องของการปรับใจ ให้พร้อม นะที่จะยอมรับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น นะเราล่วงการผ่านวัยผ่านร้อนผ่านหนาวกันมา หลายฝนแล้วนะ ภาษาพระก็เรียกพรรษา มีพรรษามากพรรษาแปลว่าการฝนหมายถึงว่าฤดูฝนผ่านไปฤดูหนึ่ง นะ มันล่วงกันมากี่พรรษาแล้ว ยิ่งพรรษามากก็เรียกเถระถ้าภาษาพระนะ เป็นพระเถระ10 พรรษานี่ก็เรียกพระเถระ20 พรรษาขึ้นไปก็เรียกพระมหาเถระ นะ ถ้า30 พรรษาขึ้นไปน่าจะเรียกอภิมหาเถระเข้าไปแล้วตอนนี้ ถ้าเราอายุมากๆเข้าแล้วแปลว่าพรรษามันเยอะแล้วมันเถระแปลว่ามั่นคง นะจิตใจต้องมั่นคงมากขึ้นมากขึ้นบอกแวกน้อยลง กวัดแกว่งน้อยลงทุรนทุรายน้อยลงนะต้องเป็นอย่างนั้นละ นะ ไม่ว่าจะบวชพระหรือไม่บวชพระนะ มันต้องเป็นอย่างนั้นต้องมั่นคงมากขึ้นสงบเย็นมากขึ้นฉลาดมากขึ้น นะปลอดโปร่งโล่งเบามากขึ้นยอมรับความเป็นจริงมากขึ้น นะมันต้องเป็นอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นไปดูใจตัวเองให้บ่อยๆรักษาใจตัวเองให้ดีๆนะให้มันสบายๆ ยังไงมันก็ป่วย นะ มาต้องบอกโยมว่ามาเนี่ยคงอายุไม่ยืนนะเท่าไหร่หรอกดูท่าแล้ว นะอยู่เฉยๆเป็นหาเรื่องทำอยู่เรื่อย นะเดี๋ยว ปรารถนาแค่ว่าถ้า60ตายก็จะถือว่าเป็นบุญของตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าถ้าแก่ไปกว่านี้มันจะทุกข์มากกว่านี้ <laughs> นะบางคนพอพูดเตรียมใจแล้วยังเกษียณอายุแล้วนี่เตรียมใจยัง นะความตายมาเยือนได้ทุกเมื่อเนี่ยโยมก็จะบ่นฉันเพิ่งจะ60เอง นะเดี๋ยวจะต้องไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ต้องไป ปลูกผลไม้ทำสวน อะไรเขาก็ไม่รู้นะ ชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ60 มันช้าไปหน่อยไหมนะมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้แล้ว ตั้งแต่เกิดแล้วต้องบอกว่าอย่างนั้นนะต้องเริ่มต้นตั้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่รอให้เกษียณ ก็60แล้วยังไงติดเตียงอยู่จะทำไงจะไปเริ่มต้นอะไรได้ นะเริ่มต้นแต่เดี๋ยวนี้แล้วนะ อย่าปล่อยให้อะไรมันเสียดแทงใจเราอยู่ตอนนี้ลูกหลานเขาจะเป็นยังไงครอบครัวเขาจะเป็นยังไง ต้องปล่อยแล้วปล่อยให้เป็นวางให้เป็นอย่าให้มันมาเสียดแทงใจเราอยู่นะไม่งั้นเราก็จะกลายเป็น คนติดมีโรคในคนขี้โรคอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะ ไปที่ไหนก็ทุกข์มาอยู่วัดก็ทุกข์คนนั้นเสียงดังอากาศเย็นเกินไปห้องน้ำไม่สะดวก อะไรเงี้ยนะ อยู่บ้านก็ทุกข์ นะน้อยใจลูกน้อยใจหลานอยู่อย่างเงี้ยนะ <laughs> แต่อย่างนี้แปลว่ามีโรคเสียดแทงอยู่ทั้งปีทั้งชาตินะ แทนที่จะ ไร้โรคนะมาอยู่ นะโรคยะบรมาลาภาเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นต้องฝึกใจตัวเองให้ปลอดปราศจากโรคพวกนี้ให้ได้นะไม่งั้นเราจะย่ำแย่นะ อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์ทำวัดกัน